สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมกับไซร่านะครับ มาเอ่อซ้อมมือนะครับ มือว่างๆนะครับเลิกงาน ค่ำอยู่นะครับ อ่ากับบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วนะครับเดี๋ยว มาซ้อมมือกันครับ มื้อนี้ มื้อวัน ค่ำๆนะครับ บรรยากาศ อ่าบรรยากาศแบบ ทุ่งๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมกับสิพาอ่าซ้อมเป้านะครับ ซ้อมเป้าจาก จุด จุดอ่าด้านหลังผมนะครับ ก็คือนี่ครับ จากรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ อ่ายิงระยะ ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ ผมก็ไม่ได้วัดนะครับเมื่อนี้ก็ เอากระบอกเก่าไปก่อนนะครับ พี่น้อง มาเบิ่งกันว่ามันสีแม่นบ่นะครับ ยิงอยู่ตรงหน้านะครับ ตอนซ้อมตั้งแต่คลิปต้นๆนะครับ ตั้งแต่สองสามคลิปต้นๆนะครับ ที่หมองเก่านะครับ ในฤดูกาลเก่าของปีกายนี่นะครับ เขายังเขียวอยู่นะครับใกล้จะค่ำแล้วนะครับ ก็เพิ่งจากเลิกงานมานะครับ นะครับ เป้านี่ครับ เป้าอยู่นี่นะครับ เป้าคือจุดนี้นะครับ อ่านี่ครับ ที่ใส่เป็นกระป๋อง นี่ครับ ปองกาวนะครับกาวที่ใส่ต่อกับ ท่อ พี วี ซี นะครับ ระยะนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ ยิงจากรถด้านหลังนะครับ อยู่นี่ครับ ประมาณจากยี่สิบเมตรนะครับเดี๋ยวประมาณ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันสิ คือเก่าบ่ แบบใดนะครับกลับมาไทยแบบเฝ้าๆนะครับ ก็ได้ห่างหายไปโดนนะครับ ก็ออกมาซ้อมมือเล่นไปนะครับ เพื่อที่ อ่าเพื่อที่คนที่ยังรอ รอเบิ่งคลิปอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ นะครับมาเบิ่งกันครับยิงประมาณจากห้านัดนะครับเดี๋ยวผมยิงเบิ่งนะครับ เดี๋ยวติดตามเป้าอยู่พุ่นนะครับ บอกเก้านะครับ ถึงกับบอกเก้า หนึ่งครับ บถึกนะครับ สองวันแล้วนะครับ โอ้ กินยากเลยครับกินยากด้วย นัดสุดท้ายนะครับ นัดที่ห้านะครับ ถือปะ อืม โอ้ บถือนะครับเอาแถมนะครับอีกลูกนึงนะครับแถมลูกนึง หกนัดนะครับ เห็นมาชัดนะครับเห็นเป้าชัดมันเลย ตกต่ำเหรอวะเอาแถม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  อีกสองลูกแถมสองลูก เป็นแปดลูกนะครับ ยิงบอลรถ เอา จะตกเด้อ เอา พูดถือกับบ่ถือนะครับ ก็ใกล้เคียงอยู่ บ่ได้ยิงโดนละ โอ้ เบิดเสียบ้างเหรอ เอาเอาเบิดแล้วนะครับอีกสองลูกนึงซื้อไหม เนี่ย นัดที่เก้าครับก็ถือนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งป้อกันครับถือวงใดนะครับ นะครับ โอ้ยฮ้อน บ่ติดกระป๋องครับ ติดเอ่อ ตัวนี้นะครับติดเอ่อตัวห้องฐาน ฐานเป้านะครับ กระป๋องยังคือเก่านะครับ ลองไหมนะครับลองไหมอีกบ่ เป็นตา คือว่านะครับเอาไหมเนาะ อีกลูกเดียวลูกท้ายนะครับ แปดมิลนะครับ วันนี้นะครับ ก็สิได้ แถมนะครับอีกลูกนึงนะครับ อีกลูกนึงเดี๋ยวแถมมัน ลูกเดียวครับ หยอดปลายนี่แหละ เดี๋ยวสิบนัดครับนี่นัดที่สิบนะครับ โอ้โหถีครับตกต่ำ พี่เก้า นะครับ เดี๋ยว <coughs> ไม่ได้ครับ เป็นไงครับ พูดถึงนะครับนัดสุดท้าย ตกต่ำตลอดนะครับเดี๋ยวอ่า จะไปไปยังไงล่ะ มันตกต่ำนะครับเพราะว่า บางทีมันก็ เมียนแน่บ่แม่นแน่ก็คือมันไม่ได้จับโดนนะครับ ไม่ได้ซ่อนโดนแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้ ช่องสายล่านักในล้มแอร์การ PcP นะครับก็ ขอ จบ การนำเสนอคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันเมื่อหน้านะครับ จากไปกับ เวลา ใกล้สิค่ำนะครับพบค่ำแล้ว นะครับ ตะเวนใกล้จะตกดินแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าบ่ถึกนะครับถึกนัดเดียว มันเป็นยังไงล่ะ ก็คือมันนั่น ไกลเติบนะครับยี่สิบเมตรก็ บ่ได้ซ้อมโดนก็เป็นเส้นนี้แหละครับ สำหรับสายละขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มันเป็นไง นะครับ มาฟังกันนะครับ ลมกับมิสมีนะครับ แต่วันเบิดดอกครับอยู่ประมาณ อ่า เก้าร้อยหรือแปดร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ